อ้าวสวัสดีครับอยู่กับผมยะนาย JIMz Style โกอยู่กับเกม CounterStrike Global หรือ GS GO นะครับอ่า ตุกนิดๆนะครับไม่รู้ทำไม กระตุกอยู่นะ ก็ผมถ่ายคลิปเนี่ยแหละ
Pass bomb, pass bomb.
โคพ่องจริงไม่ใช่ละ
Go, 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 go.
โอ้ยเชก็บ่นไปเล่นไปครับ โอ้ยเช ไม่ไปแล้วไอ้ปิด เอออะไรครับ
Ay,
หนีแล้วเหี้ย เหี้ย ไอ้ทำไมบอกกูถ่ายแม่งเกณฑ์ขึ้นเลย ไม่มีคนไม่มีหนึ่งสอง นี่บอกว่าไม่มี อุ้ย อืมตกใจ อ่าได้แล้วเว้ยโอ้เชี่ย ยังสวยอ่ะปืนอ่ะสวย นี่ สเปรย์ระเบิด ควันระเบิดควันแล้วก็ปังไปเอครับไปเอก่อนครับอย่างเอ้ย บี บีดีกว่า ไป บี ผมชอบแบบนี้อยู่หมังก็คือมันเกรียนดี อ่าแม่งเลย ตามไปครับ เอาไปครับเอาไป ไอ้ เหี้ย ใช่ใช่ เชี่ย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  เดี๋ยวต้องนอนจะจริงๆเจ๊เจี๊ยบนะนะเด็กเจี๊ยบนะไม่ใช่ อันนี้จะถ่ายยาวนะครับ จนกว่ามันจะใส่ละ ใส่เลยนิดหน่อย เอ๊ะมีคนว่า ฟักอยู่ โอ้ยโอ้โน เอีย ผลไปเล่นไปนะครับขอโทษนะที่ผมใช้คำหยาบเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ขอโทษขอกราบเลยนะครับ โอ้พีเดเตอร์โคตรสวยอ่ะ เอาวะ อียะ อันนี้นี่นี่เดี๋ยวมันยังซื้อไม่ได้ของผมอ่ะถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วยนะ เนี่ยพอผมไปร้านค้าดูไงว่ายังดูไม่เป็นเลยกูเว้ย ตรวจสอบใช่ไหม ได้ดูยังไงอ่ะขายบนตลาดชุมชนเหรอ ใช่ป่ะ แล้วก็ไป แล้ว เออเนี่ยมันขายไม่ได้มันบอกเนี่ยโอ้ผมเพิ่งซื้ออ่ะ ผมเพิ่งซื้อเองอ่ะก็นะ ขายโคตรลำบากเลยอุ้ยสามดอนเฮ้ยสามดอนนี่ เฮ้ยอุ้ยแพง เอ๊ะไม่แพงจัง อีกดอนดอนดอนหนึ่งดอนเองเว้ย ผมนี่เป็นดอนนี่ขาย
You like a bokonget.
ขายนี่ดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ดอนเป็นบาทสาม
You are bokonget. You know bokonget?
บาท ผมขายดีกว่าเพราะโอ้ โง่บาน แต่ปืนบาทโคตรถูกเลยนะ โง่จริงๆซื้อปืน
Negatif,
กระตุกนิดๆหน่อยๆก็ไม่ใช่ หน่อยเลย
negatif, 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 negatif.
กระตุกคอ ไม่เก่งคนไม่เก่ง ขึ้นทางเอนะครับแล้วก็ ตุกได้ ไม่พูดกันไม่ได้ ก็ตุกอยู่เลย โอ้ย นี่อึ้งเลย ดูดิคนเยอะมาก ถ่ายถึง part ประมาณหลาย part นะ เงี้ยวไก่เงี้ยวไก่ไม่ยังเลยเงี้ยวเลยเงี้ยวเลยเงี้ยวไก่เงี้ยวไก่ไม่ใช่ โอเคผมเป็นขอโทษนะผู้ชมผมก็ผมเป็นคนพูดแบบรายการถ่ายอะไรแบบนี้ไม่เก่งนะ
Just a bit of silence, so take me home,
เพิ่งแบบ นักแคสใหม่ ครับหน้าใหม่เลย
where the
Eh,
made of gold in the soul.
ต่างที่เฮีย
ih, lu ngapain kesel coba?
มีดบาลีสองเนี่ยจะดูเนี่ยแม่งคนโหดอ่ะ
Jelas lu.
มันดีกว่าผมนะแต่แม่งเท่ดีแบบไม่รู้
Bocah. Bocah kesel.
ถือมีดฟุบคงคงพวงอ่ะเนี่ยผมก็มีกล่องอยู่นะเนี่ยให้ดู มีคันแม่พวกนี้บัตเตอร์ฟลายนี่ Butterfly ครับผมอยากได้เหมือนกันนี่ มีบารีซองหรือ butterfly จริงนะ
It seems like
ของดี จริงๆนะนี่ฮันแมนผมก็ผมให้เพื่อนไปหนึ่งกล่องละ
bitch.
เนี่ยผมอยากได้เนี่ย มีนายพรานเนี่ยเนี่ยวูสามเนี่ยสามยัง ไอเนี่ยตั้งแต่สีม่วงอะ ว่าง่ายผมอยากได้ทุกอย่างยกเว้นไอ้นี่นี่นี่
Nice.
เออที่เหลือเอาหมดอะ <laughs> ผมเป็นคนเอาหมด
Down, please. Next please.
ซื้อสไนมาเล่น เงินกูหมดตูนเลยนะคะ โอ้โหเชี่ย เอ๊ะเป็นปัญหาลื่นๆลื่นๆอยู่แหละเอ้ยดีว่ะ มันเป็นปัญหาอยู่ผมก็เริ่มแบบว่า เอ๊ะหามันไอ้นั่นนะ ยาเหี้ย เหี้ย โอ้ยมันไม่ไม่หินแล้วอะดูดิโอ้เชด เล่นไม่เก่งอยู่ เล่นไม่เก่งไม่ใช่โหดขนาดนั้น แต่ Predator อ่ะโอ้ยสวยดีก็สวยไม่ชอบลายมันอ่ะ ถ้ามันเปลี่ยนแบบลายๆแบบสีเข้มๆหน่อยๆผมจะชอบเลย สีมันเหมือนสีเหี้ยต้องพูดตรงๆนะ โอ้ย โอ้ย จะพูดโอ้ยโอ้ โอ้ละเรื่องเลยอ่ะทีมกู Holy shit มีคนเดียวเนี่ย เอ ดับเบิลยู จะดูมังอ่อน Bomb have been planted. ตึ๊ตึ๊ ตึ๊ ตึ๊ โอ้ shit โอ้เหรอเบลเบล ผู้ก่อการร้ายชนะ แมสตาเซล ไป A Y A B C D E F G H I J N N N J O P R S T U V เฮ้ย G S G R G สาม G S G เนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะดูให้ เดี๋ยวผมเนี่ยผมซื้อมาเป็นไหน ราคางาน กล่องละเท่าไหร่อ่ะโอ้ห้าดอลเลยห้าบาท ห้าบาทเลยเหรอ ฮันแมนฮันแมน โอ้ย แมน ฮันแมนโคตรถูกอ่ะ เอ้ยทำไมมันถูกอ่ะ รับรีรับไม่ได้ บอลเลตบอลเลตผมก็ได้ เดี๋ยวหา มิวโซลี่เอ่อสติกเกอร์ เดี๋ยวมาเงียบๆ ไป หรอ มีแอดผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้หรือติดใต้ลิงก์นะครับ โอเค แล้วก็ เฟซเพจนะครับ ไม่ใช่เฟซเพจ ถ้ามันรู้สึกกระตุกกันว่า เอ๊ะ ไปเลยไปเลย โอ้โหโคตรสวยอ่ะเปิดอ่ะลายโคตรอุ้ย ยิงนัดเดียวเกือบล่วงครับแม่ โอเคแล้วก็แม่ไปแล้วครับ แม่จะแม่อีกกี่ครั้งครับ เราแพ้อีกแล้ว โอเค โอ้เช่อยากได้ไฟเซเว่นจังอ่ะ ผมก็ขอ ลาท่านผู้ชมนะครับบ๊ายบาย bitch motherfucker.